มักหลายจ้ะ สีกปลาแดกมาเด้อ อืม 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 เนาะ <laughs> แกงเห็ดเผิงค่ะ วันนี้แกงเห็ดเผิง ใส่ผักสะแงะ ฝรั่งกับผักแปสลีค่ะ มันจะหอมคล้ายผักสะแงะบ้านเฮาไหมค่ะ ที่แกงใส่หน่อไม้ ซุปใส่หน่อไม้หอมๆไหมค่ะพี่น้องจ้า แกงใส่น้ำข้าวเบียร์ค่ะ น้ำข้าวเบียร์ข้นๆจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า จ้า สดร้อนๆแก้หนาวพี่น้องเอ้ย ดอกอ่อนๆค่ะละ สวัสดีจ้า <laughs> สาวเดือน ชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเดือนได้อันนี้มาสู่กินค่ะ แกงเห็ดเผิงพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งหวานๆ ข้นๆ ตุยๆค่ะ แกงใส่ผักสะแงะ ผักปัสลีฝรั่งพี่น้อง แดดขาวก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ต้องนั่งตากแดดมันหนาวค่ะ กับแจ่วไปเด้อ แจ่วปลาแดกพี่น้อง แจ่วพริกผงปลาแดก เห็นบ่ลูก อืม เลี้ยงคนน้อยไปนำ เฮ็ดวิดีโอไปนำพี่น้องเลย สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจให้สาวเดือนนี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมจ้า มาพี่น้องเว้าหลาย วันนี้ไม่มีข้าวเหนียวค่ะ แกงเห็ดเพียวๆไปเลยจ้ะ สดน้ำ อืม บรรยากาศนอกบ้าน ดีหลาย อืม แซ่บ อืม แบบ ข้าวเหนียวไม่มีพี่น้อง อืม แซ่บตัวละ ขาวบ่พี่น้อง บ่เห็นหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ สาวเดือนแนมบ่เห็นอีหลีจ้ะ มันแดดส่อง อยากได้วิวค่ะ วิวภูเขา วิวหน้าบ้านสาวเดือนเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อืม ผักบ่มีหยังหลาย แรดดิช ผักกาด สลัด บักแตง อ่อนๆเนาะ เนาะ อืม ครับ แกงเห็ดกินเล่น อือ อากาศนอกบ้าน เว้ย เราบ่ไปไสดอกจ้าเราก็เล่นอยู่ข้างเรือน <laughs> มีหิมะ แซ่บ แจ่วปลาแดกพี่น้องนะ สีกรสจ้ะ มักหลายจ้ะสีกปลาแดกมาเด้อ อืม ผักสลัด กลาง อืม เห็ดชนิดนี้สีมันสิคือเห็ดตับเต่าบ้านเรา รสชาติคือบ่ กรุบๆหวานๆ จุดน่ะ อืม แกงพอเจาะค่ะ ผักสะแงะ สาวเดือนว่า รสชาติและกลิ่นคือกันค่ะแกงใส่ก็แซ่บ อืม แซ่บ คนน้อยเลยหิมะ <laughs> ข้างเรือนนี่ล่ะพี่น้อง กับ ขาว แสงขาว คนน้อยมักเล่นหิมะ บ่ย้านหนาวหรอกค่ะ กรุบๆหวานๆพี่น้องจ้ะ หวานบ่เท่าเห็ดเผิ้งหวานเด้อค่ะเห็ดชนิดนี้ สาวเดือนมักรสชาติมัน บ่ค่อยหวานปานใด อืมของใหญ่ๆ เดี๋ยวดิ แสงขาวๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ดอกตุมุติมิ ปีนี้เฮ็ดอันนี้หลายจ้ะ เผิ้งน้ำตาล ผึ้งหวานไม่ค่อยมี นั่นฝรั่งบ่นิยมกินเลยจ้ะ ขายเห็ดพิษ เห็ดเผิ้งพิษไหมจ้ะ เขาก็เลยบ่เก็บ เขาเอาแต่เห็ดเผิ้งหวาน หือ หือ <laughs> กินไม่ได้
Après, tu as fini de manger, maman.
อื มเดี๋ยวแม่เล่นด้วย เดี๋ยวโทรศัพท์
Pourquoi je mange ici, maman?
โอ้ย
Mon midet,
ไปเล่นตรงนู้นสิลูก
mon
เรามีแดดนะ
Regarde le château de neige.
อืมไว้
Regarde.
ครับ <laughs>
Hum.
อุ้ย นอนเกียกเอา
Nous sommes des pirates, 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 pirates. Ah!
นอนเกียกเอา
Nous sommes des pirates de monde.
ซ้อนดอกเห็ดบ่พี่ คำละดอกเลยจ้ะ จิ้มแจ่ว อืม น้ำโกโก้ แกงเอาเจาะไปแซ่บๆเนาะ กินเล่น เห็ดเต็มตู้อยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ขนเมียบ้าน ให้พี่ ให้พี่ให้น้องพ่อแม่กินค่ะ สาวเดือนส่งแห้งไปงวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ส่งแห้งก็แซ่บค่ะ แกงแซ่บ แกงใส่หน่อไม้ เห็ดเผิ้งหวาน แจ่วสาวเดือนแซ่บๆ อืม ครับผม ข้าวบ่ต้อง แกงเห็ดเปรี้ยวๆ ข้าวหลามสิอ้วนเนาะ กินแต่กับ เพราะมันสิอ้วนอ้วนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อืม แกงม้า ม้าลาบ อืม คนหน่อยนั่งเล่นหิมะ แจ่วแซ่บดีค่ะ แจ่วปลาแดก เริ่มเย็นมือแล้ว อืม อืม เนาะ <laughs> เนาะ ลูกกวยวานหิมะลงใส่ นางเอ้ย แบบบ่ตื้อค่ะไปแล้วพี่น้องอย่าแล้วค่ะ
Bonjour. Hello.
บงจู
I'm Sebastian Friends from
Bonjour.
อ้าว
Paris. I saw Lavinia, so I said.
พี่น้องจ๋า เบิดพอดีลูกข่อยวานหิมะลงค่ะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองแม่ลูกกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้ากันสวัสดีจ้าบ๊ายบา
Bye bye.
ย